คิดว่าจะแหล่
หุ่นงามนะแม่น้อง นะตูดเข่งเนี้ยพอมันเก่งฟักทองเนี่ย พ่อมาไหม แกยังไม่ไปนี่
ไปไหนไปไหน
ไปบ้านไปบ้าน
เออ
ของขายดีไหมแม่ ฉันถามว่าขายดีงัวไหม
แกขายของเล่นอีก
จ้าอยากขายมืดไหมแม่
ทำไง
จ้าอยากขายมืดไหม เปลี่ยนป้ายเถอะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
โรงทาน <laughs> ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย หมดหลอดไฟ <laughs> อ้าวทิดนึกนะนี่
นึกไหนฮะ
นึกไม่ออกว่าแกเป็นใคร
บึ้ดอย่าไปว่าพี่แหยม
เยี่ยมอะไรเยี่ยมยโสธรนี่
แหยม แหยมแยะแหยมแยะ
ดูแล้ว เอา ลงได้ก็จิมัดลงหาสมบัติเท่าไหร่เว้ย โอ้ยแม่ถ้ามีสภาพแบบนี้จัก20 คนบ้านกูย้ายบ้านหนี
เหมือนมึงสภาพดี
<laughs> ขอบคุณมาก
ขอให้ศิลปินทำการแสดงเถอะครับ
พี่ละเฮ้ย
ละไหนครับ
เราเวิร์กเท
ปึ๊ด
เป็นไงนางขายลูกชิ้นเป็นไงขอท่าไหม
ปลาหมึกปลาหมึก
ขายปลาหมึกนี่ปลาหมึกเนี่ยทำไมกินมาถึงโรงลิเก
กลิ่นหอม
ไม่ใช่ดอกมันเกลือน้อยโพด
ไอ้ปากหมาเหี่ยว
เดี๋ยวแกสังเกตดูเด้อเดี๋ยวตอนกลางวันมันก็ขาย ทีนี้พอมันย่างเสร็จมันเอาใส่ถุงมัดไว้ กินไม่ออกดอก ลูกสาวขอบคุณมากเด้อเป็นไงแม่ไม่ได้เจอกันเนาะแม่ยันเนาะเก๋าตูดเก๋าโกดเลยเนาะแม่ อ้าวมาอีกแล้วสาธุที่นี่ โอ้ยแม่ตะกุนขอบคุณพี่ก๋วยเตี๋ยว พายก๋วยเตี๋ยวไอ้ยา ถามจริงๆแกมีเมียไหม มีเมียไหม โอ้จะใครเขาจะเอาทับแนววะ <laughs> แกเป็นพลลมนะนี่ ใส่หมวกแดงนี่พลลม ลมตะคุบมึงกู
ขออนุญาตให้ศิลปินทำการแสดงเถิดนะครับ นี่เห็นเขาบอกแล้วว่าวัดโคราชปลอดเหล้า
จ้า ปวดเราจริงๆนะดิหมอไม่ได้กินเราในวัดดอก
กินที่ไหน
หมอลำก็ซุ่มประตูนู่น เปิดที่เวลากูแม่มาเล่นทำไมไม่ระเบิดอยู่เว้ย ไอ้พรเอ้ยมาเอาเพื่อนมึงไปดู อ้าวเมียมาตามชิบหายเลยทีนี้ โอ้ผัวโลเนาะ ผัวกินนี่
ผัว
ผัว สวัสดีพี่นาง
นั่นน่ะ
จ้าขอบคุณมากเด้อพี่นางเด้อ จ้าตูดเข่งนี่เนาะ
จังไร
จะพัดผัวตายนี่เดิน
รางวัลด้านซ้ายพี่อาจ
เอาดูช่องเห็นโอ้ยขอบคุณมากลูกภาษาก็คนใหญ่ดอกเด็กนี่ ฮะ
คนสองเสียงครบไม่ได้
บอกแม่งเด้อพ่อคิดถึง
ฮันน่ะ เจ้าชู้ วันนี้มีโอกาสได้ดูรักไทยก็ดูกันให้สว่างเลยนะครับเพราะปีหน้าอาจจะไม่ได้ดูแล้วก็ได้
ไอ้เนี่ยบ้ายังใหญ่ เพราะว่ากูอย่างงุ้นอย่างนี้มึงเคยเห็นอุปชาเผาเนน
แหม
ขอเพลง สาลิกา ละ เพื่อฉันร้องเพลงสาลิกาพัดถิ่นเลย ฟังให้มันคนแม่ จากทีมงานลุงโลดสาว เครื่องเสียงดีไพเราะมาก เปิดเมื่อไรไฟตันน้ำมันช็อต พูดเล่นดอกไพโรจน์สาวเสียงอย่างดีเด้อเปิดอยู่บ้านใหม่ดังถึงบ้านหลุง เพราะว่าแกโตลำพูงไปบ้านหลุง บนเรื่อง500แกก็มาเปิด เอามาตู้เดียว เปิดแบบแกเปิดตลาดนัด ภาคเอาซะเจ๊โฆษณาเอาซะเจ๊คนยี่ชื่อลำคาญเนี่ย <laughs> เอาท่าเลยอันที่จริงนะไม่ได้ มาดอก คิดถึงยี่ตายเลย วันนี้ก็ลิเกคงจะเล่นดีอยู่ดอกมีดาราหนังจีนมาดูนะ นี่นั่งอยู่นี่นางพญาผมขาว ไอ้พ่อมาไหมแม่ ไอ้พ่อมันมาไหมมานี่ แม่ไม่มาเลยดิ ไอ้ห่ากินพ่อนกูนี่ มันไปเฝ้าปั๊มน้ำมันนี่ หยอกเล่นไปเนอะแม่ จ้า กูเริ่มที่ช่างไอ้นี่แท้ๆเลย ไทยนี่ไทยพ่นมานี่แสดงว่าไม่อยู่ถึงหกคนดอก สงสัยไอ้พ่นลากไปทิ้งบ่อนู่นแหละ
เขาถามแกว่าแกเมาแล้วว่านี่
อยากฟังเพลงตบมือตึกนิดดู